ออกจากเมืองสมมคีไส้เด้อตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่เมืองปากเซ่ขี่รถมาหอดประมาณห้าสิบกว่ากิโลเมื่อแห้ง <laughs> จอดนอนข้างทางก่อน <laughs> ไปเปนนอนอยู่แล้ว,ลวเขาสิรัดรถเมื่อย <laughs> <laughs> hey. หอดหลยอยู่เมืองสมมคีไส้กับหอนหอนก็คืออยู่ปากซองอยู่ปากซองมานอเราอากาศดีเนาะ อยู่บดม,มือบดเล่นกันอไนแล้วพออยู่อันนี้ห่อนไรห,ห่อนสมกันก็นเมืมงปักเสีนี่กินมเอ,อเขาวือแนวกินมาอยู่เขาพัดเขาพัดมาอัตปือกับบ่อไปใส่หลอกหลอดแต่ให้ตัวตเมืองกันแหละเพราะว่าแถวนี้มันเก๋โมมีแรงท่องเที่ยวแบบธรรมาศาสตร ว่นสิไปหอดนำตกเส้ปองไรกับบริไปจอยมันไกแล้วทางมันเกิดบุคคลดีเข้าใจปะมอนบานพีนำทวมเคลื่อนแต่กันนะเอวัสิไปเบิงอันนี้ก็จะว่าอยากไปเบิง้งจะกลับไปบ่หอดนอกก่อนอ้าอู้อะไรหัวอ้าอู้ sẽ đem dâm dưa này nè nó ăn nhanh đều rồi, giật non nhanh

này, nè có Nè bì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  Thôi để phấn nhẹ, nhẹ luôn Đó Ань <laughs> สวัสดีทุกคนน้องวันนี้จะเป็นเสาร์มือวันใหม่อยู่ทีเมืองปากซองยังาทาันหอนเมืองปากเซ่ด้วยคือเมือวานี่ออกมาจากแควงอัตปือเจอทั้งแดดเจอทั้งลมเจอทั้งฝนโอ้ยองนั่งว่าเมืพักนอนอยู่ปากซองซะจะคืนเป็นว่าอากาศมันเย็นดีเพราะว่าอยู่แควงอัตปืออากาศห้อนหลายขี่นร้มากเกือบบวอด กันยิ่งยาวมาเลยนอะบรเลยคักใสพักเธอเดียวอืมคลิปนี้ก็ไม่มียังหลายหรอกพ้าน้องนางมาสำรวจเส้นทางซื่อๆนี่ได้ขี่รถหล่อบุองเลยอหลังจากที่กินข้าวแล้วก็สิออกเดินทางอตอนนี้น้องนางก็แต่งตัวถ่ายอยู่ในห้อง